เจบี GOT7 เดินทางถึงประเทศไทยแล้ว แฟนคลับรอต้อนรับแน่น แฟนคลับชาวไทยรอต้อนรับศิลปินดัง เจบี GOT7 เดินทางถึงประเทศไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้ว นาทีนี้ไม่เพียงแค่ส่งคลิปมาเอาใจแฟนๆชาวไทยอย่างเดียวแล้ว เพราะว่าในตอนนี้ประเทศไทยมี JB เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากศิลปินหนุ่มหล่อหนึ่งในสมาชิกของ GOT7 อย่าง JB ได้เดินทางมาถึงเมืองไทยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา และแน่นอนว่าก็มีแฟนๆไปร่วมต้อนรับ JB กันมากมาย ทันทีที่ JB ปรากฏตัว เสียงกรี๊ดก็ดังกระหึ่มสนามบินสุวรรณภูมิ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆและเหล่าอากาเซ่ถึงกับออกอาการฟินกันแบบสุดๆเลยทีเดียว เพราะว่า JB โบกมือทักทาย ทั้งยังเดินไปทักทายแฟนคลับแบบใกล้ชิดเกือบทุกทั่วบริเวณเลยทีเดียว ทั้งนี้หนุ่ม JB GOT7 มีนัดกับชาวไทยในวันที่ 19 มกราคม คือ JB เตรียมร่วมงาน Precious Moment with You จาก JB X Caminia และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือวันที่ 21 และ 22 มกราคมที่จะถึงนี้ JB จะต้องขึ้นแสดงโชว์ในคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า 2022 World Tour JB Tape Press Port Encore in Bangkok
และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวใน K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ